ปลูกถั่วงอกแบบเร่งด่วนง่ายๆในแก้วพลาสติก แค่ทำแบบนี้ 2 วันก็ได้กินแล้ว ถั่วงอกขึ้นง่ายและก็โตไวมาก ปลูกเองกินเองไม่ต้องกลัวสารฟอกขาวเลยค่ะ ขั้นตอนในการปลูกนั้นก็ง่ายแสนง่าย ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็มีเทคนิคดีๆ ในการทำให้ต้นถั่วงอกโตเร็ว โตไว ได้ต้นอวบสวย น่ากิน มาฝากทุกคนค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ให้นำถั่วเขียวมาล้างน้ำให้สะอาดก่อน ใครที่ปลูกกินเองที่บ้านใช้ถั่วเขียวนิดเดียวก็พอ แค่กำมือนึง แต่ว่าวันนี้เจ๊หิวใช้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าจะปลูก2แบบ ปลูกแบบชั้นเดียว แล้วก็ปลูกแบบคอนโดค่ะ เมื่อล้างจนสะอาดดีแล้วก็ให้แช่ถั่วเขียวในน้ำอุ่น 3 ชั่วโมง หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องใช้น้ำอุ่นด้วย เพราะว่าน้ำอุ่นจะช่วยกระตุ้นการงอกของถั่วเขียวได้ดีค่ะ จะทำให้ถั่วงอกขึ้นง่ายแล้วก็โตไว โดยที่เราไม่ต้องรอนาน 3-4 วันค่ะ ระหว่างที่รอเราก็จะมาเตรียมแก้วพลาสติกกัน โดยที่เจ๊หิวจะเจาะรูใต้แก้วพลาสติกแบบนี้สัก 5-6 รูนะคะ เพื่อไว้สำหรับระบายน้ำออก น้ำจะได้ไม่ขัง รากจะได้ไม่เน่าค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็จะสังเกตได้เลยว่าเม็ดถั่วเขียวเริ่มใหญ่ขึ้น บางเม็ดก็เริ่มมีรากน้อยๆงอกออกมา ก็นำไปปลูกได้เลยค่ะ หาภาชนะมา1ใบ เจ๊หิวใช้เป็นกล่องพลาสติกยาวๆแบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับรอง ใครไม่อยากใช้แก้วพลาสติกหลายใบ ก็ปลูกแบบคอนโดได้นะคะ ปลูกแบบคอนโดก็คือการปลูกแบบหลายๆชั้นในแก้วใบเดียวค่ะ สำหรับปริมาณเม็ดถั่วเขียวที่ใส่ลงไป เจ๊หิวก็จะใส่ไม่ค่อยเยอะนะคะ อย่าใส่เยอะมากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ถั่วงอกเน่า แล้วก็แออัดจนเกินไป แก้วที่ปลูกแบบชั้นเดียวเจ๊หิวจะใส่ลงไป2กำมือ เนื่องจากว่าแก้วพลาสติกของเจ๊หิวเป็นใบใหญ่ หากแก้วพลาสติกใครใบเล็กก็ใส่แค่กำมือเดียวก็พอค่ะ เมื่อใส่เสร็จก็ให้นำผ้าชุบน้ำหมาดๆพับให้เล็กและใส่ลงไปในแก้วพลาสติกแบบนี้ค่ะ ส่วนใครที่จะปลูกแบบคอนโดหลายๆชั้น ก็อย่าเพิ่งนำผ้าลงมาปิดนะคะ ให้คั่นกลางด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะ กระดาษทิชชู่ 2-3 แผ่นชุบน้ำให้หมาดเหมือนเดิม จากนั้นก็ปิดทับในแต่ละชั้นค่ะ ทำแบบนี้นะคะ แก้วพลาสติกใบหนึ่งขนาดแบบในรูปสามารถทำเป็นคอนโดได้ถึง 3 ชั้น หากใครใช้แก้วพลาสติกทรงสูง ก็สามารถทำเป็น 4-5 ชั้น ตามความสูงของแก้วได้เลยค่ะ ถั่วเขียว 1 กำมือพอปลูกขึ้นมาแล้วจะได้ถั่วงอกที่เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนท้ายคลิปนะคะ เมื่อใส่ถั่วเขียวเสร็จแล้วก็ให้หาผ้ามาคลุมมาปิดเอาไว้ให้สนิทค่ะ ให้มืดๆเลยนะคะ ใครจะหาฝาหาอะไรมาครอบได้หมดเลยค่ะ อย่าให้เจอแสง เพราะถั่วงอกไม่ชอบแสงค่ะ ยิ่งมืดเท่าไหร่ ถั่วงอกก็จะยิ่งโตไวนะคะ พอคลุมเสร็จเจ๊หิวก็จะนำไปไว้ในที่มืดๆค่ะ และเดี๋ยวมาดูนะคะว่าตอนเย็นถั่วงอกจะโตมาประมาณไหน เจ๊หิวว่าปลูกตอนเช้าประมาณ 10 โมงค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ รากก็เริ่มงอกออกมาแล้วค่ะทุกคน นี่รากยาวแล้ว เดี๋ยวเราจะมารดน้ำให้กับต้นถั่วงอกของเรากัน วิธีการรดนะคะ ก็ให้ทุกคนหาภาชนะมา1ใบค่ะ เราก็นำแก้วพลาสติกที่เราปลูกต้นถั่วงอกวางลงไปค่ะ นำน้ำเทใส่ลงไปให้ระดับน้ำสูงเท่าถั่วเขียว แล้วก็แช่เอาไว้แบบนี้ 3 นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็ให้หยิบออกและนำไปวางไว้ที่เดิม แล้วก็คลุมผ้าลงไปเหมือนเดิมค่ะ ยกขึ้นมาให้น้ำหยดให้สนิทก่อนนะคะ เดี๋ยวรากถั่วงอกจะเน่าเอาค่ะ เราจะรดน้ำแบบนี้เช้าเย็นเป็นเวลา 2 วัน และเดี๋ยวเรามาดูวันที่ 2 กันค่ะ อย่าลืมคลุมผ้าปิดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ใครที่มีถุงดำใช้ถุงดำได้เลยค่ะ จะสะดวกกว่านี้ และนี่ก็เป็นวันที่ 2 เปิดออกมาคือว้าวมากค่ะทุกคน ต้นถั่วงอกโตไวมาก สามารถเอาไปกิน เอาไปทำอาหารได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ต้นถั่วงอกสูงขึ้นกว่านี้ ก็สามารถทำไป 3 วันได้ค่ะ โดยที่รดน้ำเช้าเย็นเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่คือต้นถั่วงอกที่เจ๊หิวปลูกเป็นเวลา 2 วันค่ะ ต้นสวยอวบน่าทานมากๆค่ะ ปลูกเองกินเองมั่นใจปลอดภัยไร้สาร เดี๋ยวเจ๊หิวจะให้ดูวันที่ 3 นะคะ วันที่ 3 ต้นถั่วงอกจะยาวจะสูงขึ้นมาอีกค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปกินหรือนำไปทำอาหารก็ให้นำกรรไกรมาตัดรากถั่วงอกออกก่อนค่ะ ตัดง่ายค่ะทุกคนไม่ยาก ต้นถั่วงอกของเจ๊หิวสวยไหมคะ ปลูกด้วยเทคนิคดีๆ 2 วันก็ได้กินแล้ว ไม่ต้องรอนาน 4-5 วันเลยค่ะ เพราะเราย่นระยะเวลาตั้งแต่ขั้นตอนแรกแล้ว ก็คือการนำถั่วเขียวไปแช่ในน้ำอุ่นค่ะ เพื่อกระตุ้นการงอกของราก ตอนนี้ก็ตัดรากเสร็จเรียบร้อย เอามาให้ทุกคนดูใกล้ๆค่ะ ต้นถั่วงอกน่าทานมากๆ แล้วก็มีความกรอบค่ะทุกคน แล้วก็แทบจะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคดีๆ ในการปลูกถั่วงอกแบบเร่งด่วนให้โตไวใน 2 วันที่เจ๊หิวนำมาฝากในวันนี้ ชอบกันไหมคะ และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการปลูกถั่วงอกให้โตไวไว้กินที่บ้านกันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หิวชิลเวอร์กันด้วยค่ะ และรอบหน้าเจ๊หิวจะมีสิ่งดีๆ อะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ถั่วงอกของเจ๊หิวเยอะมากเลยค่ะ จะนำไปทำเมนูอะไรดีคะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ